Hello, good morning, my lovely students and your parents. Welcome back to English Room with Teacher อัชราอิงคณินันท์สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะกลับเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับคุณครูอัชราอิงคณินันท์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่คุณครูจะมาจัดคลิปชดเชยนะคะ สอนชดเชย หรือในภาพรวมของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปทวนงานนะคะ ตั้งแต่คลิปวิดีโอที่หนึ่งนะคะ ลูกว่านักเรียนจะต้องทำอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะเผื่อหลายๆคนที่ยังติดตามไม่ทันนะคะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดของวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ ไปกันเลยนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเตรียมก่อนนะคะ ลูกก็คือหนังสือ Super Kids เล่มสีม่วงนะคะ หยิบขึ้นมาไว้เลยค่ะเด็กๆ แล้วก็ไปเตรียม The English Notebook สมุดวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เอาขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากนั้นอุปกรณ์การเขียนต่างๆนะคะ a red pen a blue pen ปากกาแดง ปากกาน้ำเงินเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ a ruler ไม้บรรทัดค่ะ เราจะได้ขีดเส้นใต้นะคะ ให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบเนาะ หลังจากที่นักเรียนเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันก่อนนะคะว่าอ่าวันนี้นะคะ เราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ นักเรียนซึ่ง what are we going to do What are we going to do สิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้คืออะไรบ้างนะคะ ด้วยความที่อันนี้มันเป็นคลิปวิดีโอพิเศษนะคะ คุณครูก็อยากที่จะพานักเรียนนะคะ ลูกไปดูนะคะกำหนดการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ไปดูว่าเราทุกคนนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งแต่เลขที่หนึ่งของห้องหนึ่งไปจนถึงเลขที่สุดท้ายของห้องหกทับห้านะคะ เขาจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะลูก ภาพรวมนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูนะคะได้ทำการสอนนะคะในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เนาะซึ่งถ้านักเรียนดูตารางเรียนนักเรียนจะเห็นเลยว่าโอ้โหมีหลายวิชามากเยอะมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้คุณครูพูดถึงเรื่องวิชาภาษาอังกฤษก่อนนะคะ สอนทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ ลงในช่อง YouTube นะคะของชั้นป หก นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะได้รับลิงก์การเข้าเรียนนะคะ จากคุณครูประจำชั้นนะคะ อยู่เนืองๆเลยเนาะซึ่งคลิปภาษาอังกฤษคลิปที่หนึ่งเลยนะคะ เริ่มสอนตั้งแต่ในวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปจนถึงคลิปสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ก็คือคลิปที่ ยี่ สิบสี่ นั่นเองค่ะ นักเรียนตรงกับวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคมนะคะ รวมเป็นเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ วิชาภาษาอังกฤษก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คลิปนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ งานที่นักเรียนจะต้องทำ โอ้โห บางคนครูจะช็อกแล้วใช่ไหมลูกว่า โอ้โห ทำตั้ง ยี่สิบสี่ งานเลยเหรอ อ่า จริงๆแล้วในแต่ละงานนะคะ คุณครูก็ไม่ได้ใจร้ายนะคะ ไม่ได้แบบโหดเหี้ยมที่จะสั่งงานเยอะ คุณครูก็จะสั่งงาน อ่า พอให้นักเรียนได้ไม่เครียดมากนะคะลูก อ่า เรามาดูกันก่อนนะคะว่าตั้งแต่คลิปวิดีโอที่หนึ่งนะคะ ไปจนถึงคลิปสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อ่า คลิปวิดีโอที่หนึ่งนะคะ ใน playlist YouTube นะคะ ของภาษาอังกฤษ นักเรียนจะเจอคลิปวิดีโอที่หนึ่ง เรื่องของการเทียบเสียงนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเจอเนาะ คอลัมน์ คุณครูจะเขียนเป็น อี พี ไว้ คุณครูจะเขียนชื่อเรื่อง แล้วก็จะเขียนวันที่คุณครูได้สอนไป แล้วก็เป็นงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ บันทึกคลิปวิดีโอการท่องเสียงการพูด phonics นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนตั้งกล้องนะคะ หนูสามารถเอาหนังสือหรือเอาใบงานนะคะ ขึ้นมาดูได้นะคะ เสร็จสิ้นไปนะคะ กับคลิปที่หนึ่ง เรามาดูคลิปที่สองกันนะคะ เด็กๆ เรื่องของการเทียบเสียงสระคู่และเสียงสระท้ายนะคะ คุณครูสอนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเข้าไปดูแล้วนะคะ หนูจะต้องได้ฝึกอ่านออกเสียงสระคู่และเสียงสระท้ายด้วยอันนี้นะคะ ให้ฝึกอ่านด้วยตัวเองนะคะ practice by yourself ให้นักเรียนอ่านด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ นี่คลิปที่สอง และคลิปที่สามนะคะ ก็คือเรื่อง summer vacation คุณครูสอนตอนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ งานที่นักเรียนจะต้องได้ทำก็คือ บันทึกคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เรื่อง summer vacation พร้อมกับบอกความหมายของสถานที่นั้นๆมาด้วยนะคะ ลูกนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่สาม ตอนนี้นักเรียนมีสองคลิปแล้วนะคะ ที่นักเรียนจะต้องบันทึกแล้วก็ส่งไปให้คุณครูประจำชั้นของตัวเองนะคะ ไปดูคลิปที่สี่กันค่ะเด็กๆ คลิปที่สี่ก็คือเรื่องการตอบเกี่ยวกับสถานที่ที่จะไปในอนาคตนะคะ อันนี้สอนวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ มาดูคลิปนี้เสร็จแล้วงานที่คุณครูมอบหมายก็คือเรื่องของการแต่งประโยคคำถาม แล้วก็การตอบนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางอยู่ในใบงาน on hand นะคะ อันนี้ทำในใบงาน on hand นะคะ เด็กๆ และคลิปวิดีโอที่ห้าค่ะ ก็คือเรื่องของคำคุณศัพท์ adjectives นั่นเองค่ะ งานที่คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนไปนะคะ ก็คือการเขียนคำคุณศัพท์ทั้งหมด สิบห้า คำ แล้วก็บอกความหมายด้วยนะคะ อันนี้ก็ทำในใบงาน on hand เหมือนกัน อันนี้ใครที่ยังไม่ได้ส่งใบงาน on hand นะคะ แล้วก็อยากจะเร่งรีบตามงานหนูก็ตามจากคลิปนี้ได้นะคะ ลูกหนูจะได้รู้ว่าหนูต้องทำอะไรบ้างนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนคลิปที่หกนะคะอ่าสอนเรื่องการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะ วันศุกร์ที่หกสิงหานะคะลูก งานที่นักเรียนจะต้องได้ทำนะคะ ก็คือเขียนนะคะ เขียนคำเขียนเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะ ในขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดทั้งหมดสิบคำค่ะ อันนี้ก็ทำในใบงาน on hand เหมือนกัน สังเกตว่าในช่วงแรกๆอะคลิปแรกๆ นักเรียนจะได้ทำในใบงาน on hand อยู่เนาะ เพราะว่าเรายังสามารถไปรับใบงานได้นะคะคลิปวิดีโอที่เจ็ดค่ะเด็กๆ อันนี้คุณครูให้ทำในเรื่องของการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายก็เหมือนกับคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เขียนคำคุณศัพท์ขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสูงสุดจำนวนสิบคำ อันนี้ก็ทำลงไปในใบงาน on hand เหมือนกันนะคะ เด็กๆเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนะคะ หนูจะเห็นชัดเลยว่านักเรียนจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้คุณครูขอมาแค่สรุปภาพรวมทั้งหมดให้นักเรียนฟังเฉยๆ และอันนี้ก็คือคลิปวิดีโอที่แปดนะคะ มาทดสอบคำคุณศัพท์อย่างง่ายกันนะคะลูก งานที่มอบหมายนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบอย่างง่ายนะคะ เรื่องคำคุณศัพท์ลงไปในใบงาน on hand นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอที่แปดนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่นักเรียนได้ทำในใบงาน on hand นะคะต่อมาคลิปวิดีโอที่เก้านะคะ เริ่มคลิปวิดีโอที่เก้านะคะ นักเรียนจะต้องได้ใช้สมุดแล้วนะคะ เพราะว่าใบงานหมดแล้วนะคะคลิปวิดีโอที่เก้านะคะ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ comparisons of adjectives นะคะ เด็กๆ คุณครูก็จะให้นักเรียนไปแปลประโยคนะคะ โดยใช้หนังสือ Super Kids ด้วยนะคะ หน้าที่สิบสี่ ข้อ เอ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนักเรียนจะต้องไปดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะ เด็กๆต่อมาค่ะ คลิปวิดีโอที่สิบนะคะ ก็คือเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ comparison of adjectives เหมือนเดิมนะคะ ทำในลักษณะคล้ายๆกับวิดีโอที่แล้วนะคะ ลูกแต่งประโยคเหมือนเดิมใช้หนังสือเล่มเดิม แต่ว่ามาดูที่หน้าที่สิบห้านะคะ ข้อที่ เอ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เด็กๆ คนไหนสงสัยยังไงนะคะ ไปย้อนดูคลิปวิดีโอได้นะคะลูกและต่อมาค่ะ คลิปวิดีโอที่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือเรื่องของ superlative adjectives นะคะ งานที่คุณครูได้มอบหมายไปนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ แปลประโยคนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคนั้นก็อยู่ในหนังสือ Super Kids นะคะ หน้าที่สามสิบ ข้อ เอ หกสิบหก นั่นเองค่ะ ไปย้อนดูคลิปวิดีโอแล้วก็ตามงานให้ครบถ้วนนะคะลูก หลายๆคนน่าจะเก็บงานจนครบแล้วใช่ไหมคะต่อมานะคะเด็กๆ คลิปวิดีโอที่สิบสองนะคะ ก็คือเรื่อง present tense นะคะ งานที่คุณครูได้มอบหมายให้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนโครงสร้างของ tense ด้วย ดูโครงสร้างของ tense ได้จากไหน ให้นักเรียนไปดูโครงสร้าง tense ได้ในคลิปวิดีโอที่สิบสองนะคะ อันนี้ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือให้นักเรียนดูประโยคแล้วก็เขียนชนิดของ tense ด้วยนะคะ A ประโยคอะไร ประโยคอะไรประโยคก็อยู่ในคลิปวิดีโอที่ สิบสอง นี้นะคะ เด็กๆมีแค่ ห้า ประโยคเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนคลิปวิดีโอที่ สิบสาม อันนี้พูดในเรื่องของกริยาสามช่องแล้วนะจ๊ะ อ่า งานที่ได้รับมอบหมายก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำคุณศัพท์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์กริยาสามช่องลงไปนะคะ ลอกจากในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ลงไปในสมุดนะคะ เด็กๆ นี่ก็คือคลิปวิดีโอที่ สิบสาม นะคะ มาครึ่งทางแล้วค่ะ นักเรียนมาคลิปวิดีโอที่ สิบสี่ นะคะ ก็คือเรื่องของ Have you ever นะคะ คุณครูสอนในวันศุกร์นะคะ ลูกบางคลิปคุณครูก็บอกวันที่ บางคลิปคุณครูก็ไม่ได้บอกวันที่ คลิปวิดีโอที่ สิบสี่ นะคะ ว่าในเรื่องของ Have you ever นะคะ งานที่นักเรียนจะต้องได้ทำก็คือการแปลประโยคนะคะ ทั้งหมด ห้า ประโยคพร้อมกับตอบคำถามด้วย อันนี้ก็คือทำลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อยากรู้ว่าจะต้องแปลประโยคอะไรนักเรียนก็ต้องเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่ สิบสี่ นะคะ ต่อมาจ้าเป็นคลิปวิดีโอที่ สิบห้า นะคะ เรื่องเดิมค่ะนักเรียน Have you ever เหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ งานที่นักเรียนจะต้องได้ทำก็คือการตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่อง Have you ever นั่นเองค่ะจำนวน สิบ ข้อ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นในรูปแบบของ mind mapping ด้วย อันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้ดูดูด้วยนะในคลิปวิดีโอที่ สิบห้า นะคะ หนูเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่ สิบห้า ได้เลย หนูจะเห็นว่า โอ้ยมันไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คลิปวิดีโอที่ สิบหก นะคะ ก็คือเรื่องของ vocabulary at the wildlife park คำศัพท์ในเรื่องของ เอ่อ at the wildlife park นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ง่ายค่ะนักเรียน งานที่นักเรียนจะต้องทำก็คือการบันทึกคำศัพท์นะคะ เรื่องนี้นั่นเองค่ะ เรื่อง at the wildlife park จำนวน สิบ คำ เขียนลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่ สิบเจ็ด นะคะ รูปร่างหน้าตาปกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรื่อง superlative adjectives นะคะ อ่า อันนี้นะคะให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในหนังสือ Super Kids นะคะ Student Book เข้าไปเปิดได้เลยนะคะ เขียนอาแต่งประโยคนะคะ ลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า เอ๊ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง นักเรียนต้องเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่ สิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะลูก ต่อมาค่ะเด็กๆ อันนี้ถึงคลิปวิดีโอที่ สิบแปด แล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการตั้งประโยคคำถามนั่นเองค่ะ งานนี้นะคะต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะลูกคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้หนูเข้าไปดูเลยนะคะ งานที่ต้องทำนะคะก็คือเรื่องของการแต่งประโยคคำถาม โดยใช้รูปแบบการตั้งคำถาม สาม แบบนะคะ ก็อยากรู้ว่า สาม แบบนั้นมีอะไรบ้าง นักเรียนก็ต้องเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ ทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนทำ ห้า ประโยคนั่นเองค่ะ พร้อมกับบอกความหมาย ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษเหมือนเช่นเคยค่ะ และต่อมาค่ะคลิปวิดีโอที่ สิบเก้า นะคะ เรื่อง Getting Together นะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกคำศัพท์กริยา สาม ช่องนะคะ บอกคำศัพท์กริยา สาม ช่อง โดยคุณครูนะคะ มอบหมายให้นักเรียนทำอ่าให้เรียนตอบในช่องที่สามนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคุณครูให้ช่องที่หนึ่งช่องที่สองมาแล้วนักเรียนก็เขียนช่องที่สามเพิ่มลงไปนะคะ แล้วก็วาดรูปประกอบลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ส่วนคำศัพท์ว่ามันมีอะไรบ้างนักเรียนต้องเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่ สิบเก้า นะคะ แตะเลขสองแล้วค่ะนักเรียน อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ เรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของ adverbs of frequency นะคะ อันนี้งานที่คุณครูมอบหมายก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์เรื่องนี้ลงไปเรื่อง adverbs of frequency ลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ เบาๆ นะคะ ต่อมาค่ะ คลิปวิดีโอที่ ยี่สิบเอ็ด ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะคะ adverbs of frequency เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่างานในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ได้เขียนคำศัพท์แล้ว แต่ว่าให้นักเรียนเป็นคนแปลประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ให้เป็นภาษาไทยนะคะ ทั้งหมด ห้า ประโยคลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะเด็กๆ และต่อมาค่ะก็คือคลิปวิดีโอที่ ยี่สิบสอง นะคะ ว่าด้วยเรื่องของ adverbs of frequency เหมือนเดิมนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายนั่นก็คือให้นักเรียนนะคะ เรียงประโยคภาษาอังกฤษใหม่นะคะ ให้เรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ โดยให้เขียนและทำในรูปแบบของ mind mapping ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจะต้องทำเป็น mind mapping แบบไหน หนูสามารถเข้าไปดูในคลิปวิดีโอที่ ยี่สิบสอง ได้ แล้วคุณครูแนบตัวอย่างไว้ให้นักเรียนดูด้วยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอทั้งหมดนะคะ แต่ว่ายังเหลือนะคะ อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ อีกนะคะ อันนี้คุณครูทวนตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง ยี่สิบสอง ให้นักเรียนเนาะ โอเคค่ะ มันอาจจะดู โอ้โห มันเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตามตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณครูเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะลูก แต่ละงานถ้านักเรียนใช้สมาธิของตัวเองลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วรีบตามเก็บนะคะ มันก็จะสามารถทำได้นะคะ คุณครูเห็นหลายๆคนนักเรียนหลายๆคนเริ่มทยอยส่งงานมาแล้วตามงานจนเป็นปัจจุบันแล้วนะคะ คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังอ่ะยังไม่ถึงครึ่งทางหรือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนักเรียน ถ้าเกิดว่าใครคนไหนนะคะ ที่สงสัยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนหนูยังสามารถทักสามารถโทรเข้ามาหาคุณครูได้นะคะ ก็เหลืออีกสอง อี พี เท่านั้นเราจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ เด็กๆ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกๆคนนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโออีกสองคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คุณครูสัญญาว่าคุณครูจะเอางานให้เบาลงไปกว่านี้อีกนะคะ นักเรียนจะได้ยิ้มกว้างกันทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.